ไปเอาข้าวมาอีก4 ถุงให้เขาไปกินไป เอา ก็นี่เดี๋ยวไปรถยนต์ เอาไปกินมีคนฝากแล้วได้3 คนเนี่ย ได้นะ โอเครามอินทราโอเคมา เอามาอีก4 ถุงให้เขาไปกินนั่นแหละเอาไปกินเอาไปกินเอาไปกิน แม่ มา เอามาเลยนั่งใกล้ๆเลยแซงคิวเลยต่อไปมึงจะได้กลับบ้านโอเคนะ เอามา เร็ว เอาผีออกเสร็จจะได้เอาข้าวไปกินเลย
นั่งนี้ก่อนเลยครับเดี๋ยวต่อ
ที่หลังจะเอาตังค์ไหมผมรู้ไหมมีตังค์มาฟรีๆเลยโหดูไปรัดไม้ใครไปรัดตีนโอ้ เห็นสภาพแล้วกู มา เนี่ยนะคือคนโดนคุณไสยแล้วคนแบบ มัน
นั่งรอก่อนครับ
นั่งนะเดี๋ยวผมดูแลให้เดี๋ยวส่งกลับด้วย นะนั่งขัดสมาธิดีๆนั่ง อ๋อหักได้โอเคนะเข้ามาใกล้นะ โอ้ยแม่คุณทุนหัวเอ้ย นะอายุกี่ขวบแล้ว62นะพนมมือนะ มือไปมัดมาจากไหนวะหลับตานะ อิติปิโสภควายมะราชาโนทเวสวโนมังสุขังโตนะโมพุทธยะทเวสโนจตุมหาราชิกายะขพันตปัตถุเวสสะพุสะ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 พุทธังพุทโธทเวสโนเวสสะพุสะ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  เวสสะพุสะเวสสะพุสะเวสสะพุสะออกมาออกมาออกมา ออกมา มึงไปอยู่กับเขาทำไม มึงออกมาเลย ออกมา ออกไปเลยมึงออกไปเลยมึงไปเลย มึงมากินอะไรคนแก่วะ
จะกินมัน
จะกินเฮียอะไร อีห่ากูกลัวไล่แล้วตายเหลือเกินถ้ากูไล่ไปตายเพื่อนมาดิเพื่อน
แฟนเขาก็มาจ้ะ
กูไม่รับผิดชอบนะไหนแฟนอยู่ไหน เวสสะพุสะ
คนนี้มาใครครับ
กูบาริอะไรแฟนอยู่ไหน มากูบาริ มึงจะกินมันทำไม หิวเฮียอะไรออกไปไอสัตว์แฟน กูบอกก่อนนะถ้าเกิดไล่ไปแล้วเมียมึงเกิดเป็นอะไรขึ้นมาปั๊บเนี่ยกูไม่รับผิดชอบนะ โอเคไหม คุยก่อนเนี่ยเอาไง สมมติอ่ะกูสมมติเฉยๆอ่ะถ้าเกิดกูไล่ไปปั๊บแล้วเมียมึงเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยมึงดูสภาพเมียมึงดิ คือจะไม่คือจะรักษาไหม ยอมนะถ้าเกิดสมมติเขาเป็นอะไรไปผมไม่ได้ตั้งใจนะ เอาไงเดี๋ยวกูให้มึงตีเองโอเคไหม ฮะ ให้รักษานะ โอเคนะ
อาจารย์ก็ถามว่าถ้าเป็นอะไรไปเนี่ย
โอเคไหม
เคไหม ยอมไหมหรือไม่ยอม ถ้าเป็นอะไรไปเนี่ยยอมไหม เอาเรื่องไหม
มึงจะเอาเรื่องกูไหมแค่นั้นแหละ
คิดก่อนคิดดีๆอันนั้นรู้อันนั้นรู้อันนี้ตอบที่อาจารย์ถามก่อน
ไม่เอาค่ะไม่เอา
ไม่เอาเรื่องกู กูไม่ใช่รักษาบอกไม่เอาเรื่องกูใช่ไหม ไม่มีฟ้องร้องนะ โอเค อิติปิโสออกมา ออกมาเพราะนี่กูไม่ได้ตีเห็นไหม ออกมานั่งดูออกมา ออกมา มึงเป็นใครมึงอยู่กับเขาทำไม ฮะ เป็นใครกูไม่กล้าตีเลยนะไอ้เหี้ยแม่งมันแทบไม่ได้แดกอะไรเลยมั้งเนี่ย เขาโดน
มันก็ไม่ตาย
ก็มึงแดกมันทำไมล่ะ
หิวอ่ะ
หิวเหี้ยอะไรมึงออกไป
มันไม่มีแค่ให้กิน
มึงไปเลยอีปอบอีฮา มึงอยู่มานานยัง
อยู่นานแล้ว
เอาจะเอาไว้ไหมผัวเกิดมันกินกูไม่รู้มันกินถึงไหนแล้วไงมันกินอยู่อ่ะ
มันกินมานานแล้วครับ
ก็ถูกถ้าเกิดเมียมึงตายเนี่ยเอามึงไม่รับกูไม่รับผิดชอบนะ ถ้ากูไล่ออกไปแล้วอ่ะ
ยอมไหม
กูดูแล้วกูไม่กล้ารักษาว่ะ
ลังเลอ่ะไม่ยอมเนี่ย
มึงลังเลอ่ะมึงเขาจะมึง
แสดงว่าเขาไม่ยอมจัง
แต่แล้วว่าเขาไม่ยอม
ครับเขาลังเล
ไปเชิญ เพราะกูไม่เสี่ยง
ถ้ายอมบอกยอมไปแล้ว
ยอมเฮียอะไร มึงลังเลอ่ะ ยอมเฮียอะไร
ยอมรักษาถามว่าถ้าเกิดเป็นอะไรไปจะฟ้องร้องไหมที่เป็น
แล้วถ้าปอบออกไปแล้วตายล่ะ รับได้ไหม
ไม่ต้องกลัวมันไม่ตายหรอกถ้ามัน
ตอบไม่ตอบ
จะเดินได้ด้วย
ไม่ต้องรับ
คือไอ้เฮียพวกนี้ไม่ชอบตบัดสัตว์เนี่ยเวลากูรักษาปั๊บเนี่ยถูกป่ะถึงเวลาไอ้เฮียมาฟ้องร้องเอาเรื่องกู ฮะ เฮีย เพราะช่วงนี้แม่งกูจะห้าวเหมือนเดิมไม่ได้แล้วคนแม่งจ้องเยอะ รู้ว่าออกมาอีผี
โอ้ย
ออกมา
โอ้ย
ออก
โอ้ย
ออกมา
โอ้ย
ออกมาอุบาระจะเวสออกมา
โอ้ยกูเจ็บ
ออกมา
กูเจ็บนี่ไง
มึงออกมาเลย ดูตา ดูตาเนี่ยดูตาเนี่ยมาดูผัวมาดู มาดูนี่มานั่งดูมึงจะเอาไหมมึงจะเอาไหม มึงจะเอาไว้ไหม มึงจะเอาไว้ไหม ไป อีป๊อป ไป ไป ออกไป ไป ไง มา เป็นไง
เหนื่อยค่ะ
ไปเรียบร้อยอยู่ในนี้ละ ไอสัตว์เอาไหมเอาไปไหม ไอเหี้ยวิเหี้ย เดี๋ยวก่อน มีกี่ตัวเนี่ย โอเคนะโอเคไปเอาน้ำมันเหี้ยเฮ้ยกูเห็นหน้าแล้วแล้วคืนนี้กูจะนอนหลับไหมเนี่ย
นะครับไปเอาน้ำมนต์ไปเอาถังน้ำ
ถังน้ำมานะ
เอาถังน้ำในห้องน้ำครับเอาใส่น้ำมาหน่อย
มานี่มานี่มานี่นั่งเฉยๆมาสัมภาษณ์ก่อนมานี่มาสัมภาษณ์ก่อนไอสัตว์กูไม่ได้ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเกิดชิบหายข้างในกูไม่รู้เป็นยังไงมั่ง มานะใกล้ๆนั่งนั่งนั่งนะ
มี3 ตัว
รู้แล้วแหละมันมีอยู่3ตัวเนี่ยไอสัตว์ ตัวแรกออกไปแล้วตัวแรกผ่านไปตัว2ตัว3จะผ่านมาหรือเปล่า มานี่ไอสัตว์ มาอีฮาเมื่อกี้แบบ หลับตา ติปิโสภควายามะราชาโนทเวสโนมนังสุขังโตมะมุขทยาทเวสโนจตุมหาราชกายะขบันตปะเวสะพุสะพุนังวรยาบารยารยาบารยารยาเวสะพุสะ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 เอาลืมตา เดี๋ยวก่อน ดีขึ้นนะ
ค่ะเบาขึ้น
เบาขึ้นเลยนะ
เบาลงเมื่อกี้เหนื่อยมาก
เมื่อกี้แรงมากเลยเมื่อกี้มึงน่ากลัวมากเลย
เหนื่อยมันเป็นอย่างนี้ทุกวันเลยค่ะ
จริงป่ะทรมานนะ
มันเป็นอย่างนี้ทุกวันไม่ให้กินข้าวไม่ให้กินน้ำ
ฮะ คือกูไม่ได้เอาตังค์มึงสักบาทเลยนะเห็นไหมข้าวให้ไปกินรถกูก็ส่งกลับนะโอเคไม่ตายละ ไม่ตายละ โอเคนะโอเคโอเคโอ้โห เอาไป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 นะไปไปไม่ตายไม่ตายโอ้ กูไม่กูกันไม่เฉยไม่หรอก